สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของสูตรมาครบสามตัวบนแบบวงใน แล้วก็จับคู่สามตัวพร้อมกับตัดด้วยแต้มรวม ซึ่งก็จะลงไว้ชมกันเป็นแนวทางนะครับผม ก็จะเป็นงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ เอาละครับเรามา คำนวณดูกันครับ ซึ่งทั้งสามสูตรอันนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรแบบ สองตัวนะครับ สูตรเด่นบนแบบสองตัวอ่า ก็เราจะ เอามามัดรวมนะครับ ทั้งสามสูตรนี้นะครับซึ่งก็จะได้เลขนะครับ ที่จะติดมาครบนะสามตัวบนนั่นเองครับ อ่าก็สูตรแรกอ่าสูตรแรกนะครับจะเป็นสูตรแบบ ปักหลักนะครับอันนี้นะครับสูตรปักหลักร้อยบนแบบสองตัวนะครับ อ่า ส่วนสูตรที่สองนะครับสูตรนี้นะครับจะเด่นสิบหน่วยนะครับก็จะเด่นแค่สองตำแหน่งนะครับทั้งสองสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณดูกันครับ อันดับแรกเลยนะครับก็เรา จะใช้เลขที่ออกตั้งแต่แปดหกเจ็ดเอามาตั้งนะครับจนถึงงวดที่ผ่านมานะครับออกหนึ่งศูนย์หกอย่างนี้นะครับ ส่วนสูตรที่สามนะครับก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่ห้าเก้าสี่นะครับเอามาคำนวณนะครับจนถึงงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งศูนย์หกนะครับ ก็มาเริ่มกันนะครับที่หลักร้อยครับสูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรปักหลักร้อยแบบสองตัวนะครับ อ่าก็สูตรหลักร้อยอันนี้นะครับมันจะเริ่มเข้านะครับตั้งแต่งวดนี้ครับ หกสี่สอง อ่า จากนั้นครับสูตรจะกลับมาเข้านะมันจะข้ามไปนะครับสามงวดครับก็กลับมาเข้างวดที่สี่คืองวดนี้ครับงวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ด อ่า แบบแล้วก็มันจะ ข้ามไปอีกครับสามงวดครับก็มาเข้าอีกครั้งนะครับคืองวดนี้ครับงวดที่ออกสามสามสอง อ่าฉะนั้นงวดนี้ครับก็จะเป็นรอบของสูตรนี้นั่นเองครับก็จะตรงกับงวดประจำวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ อ่ามาเริ่มกันเลยครับ งวดแรกนะครับก็เราจะ นำนะครับ หลักสิบนะครับตำแหน่งนี้บวกด้วยหลักร้อย คืองวดนี้ แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของงวดที่ออกเก้าหนึ่งเก้านะ ซึ่งเราจะนำสามตัวนี้มาบวกกันนะครับ หกบวกหกครับเป็นสอง สองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หลักร้อยตัวแรกที่ได้คือเลขหนึ่ง อ่านับเพิ่มไปห้าแต้มครับซึ่งเราจะใช้สองตัวนะ ก็เป็นเลขหก อ่าอันนี้คือ ผลคำนวณครับ ที่ได้ ก็จะมีหนึ่งหกก็จะเด่นที่หลักร้อยนั่นเองครับ ซึ่งงวดแรกนะครับสูตรมันจะเริ่มเข้านะคืองวดนี้ครับหกสี่สอง หลักร้อยนะครับเข้าที่เลขหก ในสองตัวนี้นะครับมาที่เลขหก เนี่ยมาที่หลักร้อยนะเข้าที่หลักร้อย ก็มาเป็นงวดแรกนะจากนั้นครับสูตรก็จะกลับมานะครับเข้าอีกครั้งนะครับหลังจากที่มันข้ามไปสามงวดนะครับ อ่ะก็มาดูต่อครับงวดที่สอง งวดที่สองครับหลักร้อยเป็นเลขสี่มามาคำนวณดูกันครับ ใช้หลักสิบของงวดนี้ครับงวดที่ออกถัดจากหกสี่สอง บวกด้วยหลัก ร้อยคืองวดนี้นะครับแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วย คืองวดนี้นะครับสามตัวนี้บวกกันครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกเจ็ดนะครับเป็นเก้า หลักร้อยตัวแรกคือเลขเก้าครับนับเพิ่มไปห้าแต้ม เป็นสี่ฉะนั้นหลักร้อยที่ได้คือเก้าสี่ครับ อ่าตัวที่เข้าคือเลขสี่ครับมันมาที่หลักร้อยครับคืองวดนี้ออกสี่ถึงเจ็ด เห็นไหมครับซึ่งเราจะได้อย่างนี้นะครับ นี่งวดแรกครับมันก็จะเริ่มเข้านะครับคืองวดนี้งวดที่สองครับ นี่ครับ งวดที่สอง ออกสี่หนึ่งเจ็ดซึ่งมันจะข้ามไปสามงวดนะครับ ต่อมาครับงวดที่สามครับมันก็กลับมาเข้าอีกครั้งครับงวดที่ออกสามสามสองหลักร้อยเป็นเลขสามเรามาลองคำนวณดูกันครับ ใช้หลักสิบของงวดที่ออกถัดจากสี่หนึ่งเจ็ดประมาณบวกด้วย สองตำแหน่งครับสองงวดนี้ครับ ใช้หลักร้อยนะ คืองวดนี้บวกด้วยหลักหน่วยนะสามตัวนี้บวกกันได้เลยครับศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด นี่คือหลักร้อยตัวแรกนะครับ นับเพิ่มอีกห้าแต้มครับ ก็จะเป็นสาม หลักร้อยที่ได้นะครับคือจะมี แปด สามนะครับ ก็เข้าที่ตัวแรกครับ นี่ มันจะมาที่หลักร้อยนะนี่ถูกเป็นสามงวดครับ อ่าซึ่งงวดใหม่นี้ครับก็คาดว่าสูตร น่าจะมีมาอีกนะ ก็เรามาลองคำนวณดูกันครับ ก็เราจะใช้หลักสิบของงวดที่ออกถัดจากสามสามสองบวกด้วยหลักร้อยคืองวดนี้แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของงวดที่ผ่านมาสามตัวนี้บวกกันได้เลยครับศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกด้วยหก ก็สิบสองหลักร้อยตัวแรกคือสองนับเพิ่มไปห้าแต้มคือเจ็ดครับนี่คือหลักร้อยงวดนี้นะจะเด่นที่สองตัวนะสองเจ็ด จะมาได้อีกไหมนะสองเจ็ด ต่อมาครับหลัก อ่าสูตรเด่นสิบหน่วยบนนะครับ สูตรนี้นะครับมันจะเด่นอยู่สองตำแหน่งนะครับ ไม่หลักสิบก็หลักหน่วยครับ อ่ามาเริ่มกันครับที่งวดนี้ครับงวดที่ออก แปดหกเจ็ดนะครับก็จะเริ่มนะครับคำนวณนะครับตั้งแต่งวดนี้ ใช้หลักสิบนะครับเอามาบวกกับหลักสิบ คืองวดนี้ครับ ซึ่งจะข้ามไปงวดที่ออกหกหนึ่งแปดนะครับจะข้ามไปจะไม่ใช้นะครับก็จะใช้แค่สองงวดนี้นะครับ หกบวกหนึ่ง เท่ากับเจ็ด นะครับอ่า นี่คือตัวแรกที่ได้คือเลขเจ็ดนะครับ นับเพิ่มไปห้าแต้มครับคือเลขสอง ซึ่งจะได้เลขเด่นนะครับสิบหน่วย ที่สองตัวเจ็ดสอง ก็ตัวนี้ ซึ่งมันจะเริ่มเข้านะครับจะเหมือนกับสูตรหลักร้อยครับที่งวดนี้ครับหกสี่สองก็ติดมาที่เลขสองครับมันมาที่หลักหน่วยครับงวดแรก นี่ครับ ในสองตัวนะครับมันจะติดมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ที่ตำแหน่งหลักสิบหน่วยครับ ต่อมาครับงวดต่อมา ก็จะข้ามไปนะครับงวดที่ออกหกสี่สองก็มาเริ่มมาที่หลักสิบของงวดนี้ แล้วก็บวกด้วยหลักสิบของงวดที่ออกแปดศูนย์เจ็ดครับซึ่งจะข้ามงวดที่ออกหนึ่งเก้าหกไปอีกทีนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ อ่าก็หนึ่งบวกศูนย์ครับเท่ากับหนึ่งอันนี้คือเด่นตัวแรกครับนับเพิ่มไปห้าแต้มเป็นหก ก็จะได้เลขเด่นนะครับมาตัวที่สองตัวนะครับตอนตัวนี้หนึ่งหก ผลออกนะครับถ้าจะแปดศูนย์เจ็ดนั่นคือสี่หนึ่งเจ็ดก็เข้าที่ ตรงนี้ครับเลขหนึ่งมันมาที่หลักสิบครับ อ่าเห็นไหมครับ มันจะตีมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับที่สองตำแหน่งนะ นี่ครับ ต่อมาครับงวดที่สามนะครับออก สามสามสอง อ่าก็เราจะข้ามไปนะครับงวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ดก็มาเริ่มมาที่หลักสิบของงวดนี้ ข้ามไปอีกครับ ก็มาบวกด้วยหลักสิบของงวดที่ออกห้าแปดสาม สองตัวนี้บวกกันได้เลยครับ ศูนย์บวกแปดครับเท่ากับแปด อันนี้คือตัวแรกที่ได้นับเพิ่มไปห้าแต้มคือสาม อ่าก็จะได้เลขเด่นออกมาคือสองตัวนะแปดสามซึ่งมันออกสามสามสองก็มาที่หลักสิบครับ ในงวดที่สามเนี่ยมันมาที่หลักสิบ เห็นไหมครับมันจะได้อยู่สองตำแหน่ง เนี่ยมันจะสลับมาเนี่ย ถือว่าเป็นสูตรเดินดีนะนี่มันจะเข้าแบบข้ามงวดครับ งวดนี้นะครับก็ หวังว่าสูตรน่าจะมีมาอีกครับ อ่า ก็มาดูครับงวดใหม่ครับมาคำนวณได้เลยครับก็นำหลักสิบของงวดที่ออกถัดจากสามสามสองมาบวกกันนะครับ กับงวดนี้งวดที่ผ่านมานะครับก็จะข้ามงวดที่ไปอีกทีครับหกเก้านะครับก็ใช้แค่สองงวดนี้นะครับ อ่าศูนย์บวกหกอ่าศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ นับเพิ่มไปห้าแต้มก็จะเป็นห้าครับฉะนั้น เลขเด่นนะครับสิบหน่วยงวดนี้ก็จะเด่นที่สองตัวนี้ครับ ศูนย์ ห้านะครับศูนย์ห้า คาดว่าอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ต่อด้วยสูตรสุดท้ายครับสูตรนี้นะครับจะเป็นสูตร เด่นหลักสิบหน่วยบนนะครับก็เช่นเดียวกับสูตรสองนะครับ ที่สองตัวนะครับสูตรนี้ อ่าอันนี้นะครับก็จะจะเริ่มที่งวดนี้ครับงวดเดียวห้าเก้าสี่นะครับห้าเก้าสี่ก็ใช้หลักร้อยบวกด้วยหลัก สิบบวกด้วยหลัก หน่วยของงวดนี้ครับสามตัวนี้บวกกันครับ แล้วก็นับเพิ่มไปอีกห้าแต้มอีกครั้งนะอ่าห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด นับเพิ่มไปอีกห้าแต้ม เป็นสองฉะนั้น จะเด่นนะครับที่สองตัวนะครับเจ็ด สองก็ มันจะมาได้สองตำแหน่งนะครับสิบหน่วยก็เข้าที่ เลขสองมาที่หลักหน่วยครับ งวดแรกคือออกสามสามสอง นี่ครับ ต่อมาครับ งวดที่สองครับถ้าออกถ้าจะสามสามสองก็เรามาคำนวณดูครับใช้หลักสิบ อ่าหลักร้อยบวกด้วยหลักสิบของ งวดนี้แล้วก็บวกด้วยหลัก หน่วย ของงวดที่ออกสามสามสอง สามตัวนี้บวกกันครับห้าบวกแปดครับเป็นสิบสามบวกด้วย สองเป็นสิบห้าครับ เด่นตัวแรกคือเลขห้านะเพิ่มไปอีกห้าแต้มเป็นศูนย์ก็จะได้เลขเด่นออกมาห้าศูนย์ครับก็ มันจะเข้าที่งวดนี้ครับสูตรนี้ครับเราสามารถที่คำนวณต่อได้ทุกงวดนะครับถ้าเกิดสูตรมันเข้านะอันนี้สูตรมันเข้านะย้อนหลังให้ดูนะก็จะเข้าที่เลขศูนย์ นะ ก็มาที่หลักสิบครับ นี่มันจะสลับมาอย่างนี้นะ เห็นไหมครับก็ถูกเป็นสองงวด ต่อมาครับ งวดที่สามครับ งวดเดียวถัดจากเจ็ดศูนย์สามครับออกหกเก้าก็ลองมา อ่าลองคำนวณดูกันครับหลักร้อยบวกด้วยหลักสิบบวกด้วยหลักหน่วยของวันนี้นะครับสาม สามตัวนี้บวกกันได้เลยครับสามบวกสามเป็นหกบวกบวกสามเป็นเก้านะครับเด่นตัวแรกคือเลขเก้านะครับแล้วเพิ่มไปห้าแต้มเป็นสี่ ก็จะได้เลขเดียวออกมาครับเก้าสี่ครับซึ่งมันมาที่หลักหน่วยครับ เข้าที่ตัวเด่นเก้านะมาที่หลักหน่วย เห็นไหมครับก็ถูกเป็นสามงวด นะครับ อ่างวดใหม่ครับ อ่าก็เรามาดูต่อครับยังมีงวดครับงวดที่แล้วนะออกหนึ่งศูนย์หกก็ใช้หลักร้อย บวกด้วยหลักสิบ แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครับ สามตัวนี้บวกกันเจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกแต่ตัวแรกคือหกนะเพิ่มไปห้าแต้มเป็นหนึ่งซึ่งงวดที่ผ่านมามันติดมาสองตัวเลยครับหกหนึ่งครับ แต่มันก็ยังอยู่ที่หลักสิบหน่วยครับนั่นคือเลขหกตัวที่ติดมาที่หลักสิบหน่วย เห็นไหมครับ ก็ถือว่าเป็นสูตรเดินดีนะนี่สี่งวดครับ เข้าที่หลักหน่วยครับงวดที่แล้วนี่ งวดใหม่ครับก็เรามาลองบวกดูกันครับ จะได้ตัวอะไรเรามาดูกัน ก็ให้เรานะนี่ครับใช้หลักร้อยนะครับ บวกด้วยหลักสิบของงวดนั้นที่ออกหกเก้า ก็บวกด้วยหลักหน่วยของงวดที่ผ่านมาสามตัวนี้บวกกันได้เลยครับหกบวกหกนะเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปดเด่นตัวแรกที่ได้คือแปดเพิ่มอีกห้าแต้มคือสามฉะนั้นงวดนี้นะครับคาดว่า คู่แปดสามอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ แปดสาม ก็ ทั้งสามสูตรนี้เนี่ยมันจะได้เลขที่ ไม่ชนกันเลยนะครับฉะนั้นก็จะมีโอกาสที่จะติดมาครบสามตัวบนอีกก็ได้นะ ซึ่งในงวดนี้นะครับเลขนะครับที่ คาดว่านะน่าจะติดมาครบสามตัวบนนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับก็จะมีสอง เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด สามกับมีหกตัวนะครับ จะได้ที่หกตัว เนี่ย สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด สามครับ หกตัวนะครับ หรือว่าเราจะ เอามาจับคู่นะครับจับคู่ อย่างนี้ได้ครับ คู่สอง เจ็ดครับ ซึ่งบางคู่มันก็มาได้ถึงสองตัวนะอย่างสูตรนี้นะงวดที่แล้ว มาถึงสองตัวเลยครับ อ่า งวดนี้อย่างน้อยนะครับหนึ่งตัวครับแปด สาม ผมจะจับคู่สามตัวให้ดูครับอย่างนี้ครับอันนี้คือหลักร้อยนะวางที่หลักร้อยได้เลยครับสอง เจ็ดนี้นะครับ ก็จะได้คู่ชุดอย่างนี้ครับ สอง ศูนย์ แปดนะ สอง ศูนย์ สาม อ่า สอง ห้า แปด สอง ห้า สามครับอย่างนี้ครับแล้วก็เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า แปด เจ็ด ห้า สาม นะครับ อ่าแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ สอง เจ็ดเป็นเลขที่เด่นนะครับ ก็ สองเจ็ดห้าครับ นี่คือคู่ชุดสามตัวครับ แล้วก็ ตัดด้วยแต้มรวมครับแต้มรวมที่ผมลงไว้ให้นะครับสูตรแต้มรวมก็จะมี สาม สี่ ห้า หก แต้มรวมที่เด่นครับก็จะมีสี่ตัวนี้นะครับก็เอามาตัดดูครับ ที่เข้าแต้มรวมมันก็จะมี สองศูนย์สามนะครับ สองห้าแปด นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือคร่าวๆนะครับ คู่ชุดสามตัวที่มันเด่นนะครับจากสูตรอันนี้นะครับที่คาดว่ามันน่าจะมานะครับ ก็จะเป็น สองห้าแปด สองเจ็ดห้านะครับ แล้วก็ เจ็ดห้าแปดนะครับ นี่ครับ ก็อันนี้ผมจะ คัดให้นะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ อ่าก็อ่าเลขที่คาดว่าน่าจะติดมาครบสามตัวบนในงวดนี้นะครับก็จะมีสองเจ็ดศูนย์ ห้าแปดศูนย์นะครับ ก็เลือกพิจารณาเอานะครับ เป็นแนวทางนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ วันประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ จะมีมาได้อีกไหมก็ฝากพิจารณานะครับ ก็ถ้าไม่ชอบมองมาผ่านไปได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ